สวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้ ออกงานแต่เช้าเนี่ยครับ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอาชุดมินิครับไปซอยการซอยงานวันเด็ก โรงเรียนดงงามนางามครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อันดับแรกอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผม ป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางคือเก่าครับกับพี่น้องคนมักเครื่องเสียงครับ ชุดมินิมื้อนี้เป็นยังไงแน่ก็ยังติดตามรับชมเพิ่งครับ อันใดดีแนวทางใดดีท่านก็เอาไปแล้วก็ไปปรับปรุงต่อยอดเพิ่มเติมอีกนะครับ
ลงไปนี่ลงไปนี่
เดินทางลุกแต่ตีสี่ครับมื้อนี้ เพื่อที่ให้ไปติดตั้งตอนเช้าให้มันทันงานเพิ่นสองโมงเช้าครับ พิธีการต่างๆอยากจ้างติดตามรับชมเมืองแล้วกันครับ ไปเดินทางกันครับ ครับ ในเวลานี้ครับ โรงเรียนดงงามนางามครับ นี่เป็นงานที่สามนะครับที่ได้มารับใส่ท่านผอ.นะ ชุติเดชบุญประกอบครับ เพิ่นเอิ้นใส่การใส่งาน ทุกทุกงานนะครับที่เพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นมานี่ผมได้หนีงานที่สามครับ เสียงพระตีนี่คือ หกโมงครึ่งบ่ เดี๋ยวเบิ่งระยะพักมองได้วะ ของใส่ปิกอัพมา เบิดครับ ตู้เบส สองใบครับสิบแปดนิ้วกลางแหลมฮอนโหลด สองใบแล้วก็มอนิเตอร์ครับเอามาซอย เนื่องจากว่าเราอยู่พื้นที่โล่งๆครับ นี่ เพิ่น มีงบประมาณบ่หลายครับในการว่าจ้างเครื่องเสียงกะมาซอยเพิ่นคือเก่าครับ หอดย่ำงานใหญ่งานเวทีใหญ่กะ อีกราคาหนึ่งนะครับงานแบบนี้เราก็มาซอยเพิ่นได้ ตาม กำลังตามงบประมาณ ของท่านผอ.เพิ่นจะมีเพิ่นควักกระเป๋าตัวเองครับเพิ่นบ่ได้ใส่งบประมาณของโรงเรียนนะครับในการว่าจ้างเครื่องเสียง ก็เลยเอามาซอยกันครับซอยเพิ่น บ่เป็นหยังครับ มีงานซอยงานได้ก็ปนกันไปครับ เวลาเริ่มจริงๆครับพูดแล้วพิธีการสามโมงเช้าครับ พิธีเปิด สองโมงเนี่ยก็คงให้ พร้อมนะครับในการ ใส่เครื่องเสียงเปิดเพลงเปิดหยังเจอกับวันเด็กครับ โรงเรียนดงง่ามนางามครับ ไปเดี๋ยวตั้งเครื่องกันครับ ตอนนี้ครับระบบ เครื่องเสียงกับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องทดสอบเสียงกันนะครับ เมื่อนี้ครับผมเอา แอม First Amp Pro เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ หนึ่งแท่นเป็น สี่ Channel นะครับแล้วก็ First Amp Pro เอฟ บี เก้า ดี ครับ หนึ่งแท่นครับเบส Channel ละหนึ่งดอกครับ ตัวนี้ ครับกลางแหลม Channel ละหนึ่งดอก A กับ D ครับแล้วก็ มอนิเตอร์ครับ B กับ C นะครับ Channel ละสองดอก ตามนี้ครับเดี๋ยวผมจะจัดที่ ดี เค มา สักแท่นหนึ่งครับไว้ ไว้ออกการออกงานแบบนี้นะครับ อาจจะแท่นหนึ่งหรือสองแท่นหรือจะเอา ดี เอ็กซ์ สี่จุดหนึ่งแปด ก็เป็นไปได้ก็รอเบิ่งกันครับ เดี๋ยวหาเงินหาคำกันใส่ไม่ ชัว เอ ดี สี่ ดี ครับสัญญาณ ค่อนข้างดีนะครับผมเลยต้องเลือกใส่ชัวครับ มิกเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด ครับ คอร์ดมาลานี่ ดี พี เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ Plus นะครับ สองทางครับ หนึ่ง สอง sub bass สาม สี่กลางแหลมครับ คลาร์กเทคนิคครับ ดี เอฟ หนึ่งพัน ซอยขาเสียงหอนนะครับ ใส่เราเตอร์ที่พี่ลิงครับนี่ ระยะได้ไกลดีนะครับกูละเสาธงมันก็ได้นะครับ เสาธงนี่ระยะ น่าจะเกินสามสิบเมตรครับ เสาธงคุณ อาจจะร้อยเมตรได้นะ สนามบอลนี่ก็ย่างไปเลยครับ โล่งๆแบบนี้ได้ ค่อนข้างไกลครับกับเราเตอร์ ก็เสียบ สายแจ็คออกจากคอมครับ เข้าที่ เช่นนั้นที่สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็สิบห้า สิบหกสแปร์ไว้จะเสียบ เสียบโทรศัพท์ครับเปิดเศร้า ดูบางตู้ครับ มอนิเตอร์ครับตัวนั้นสิบห้านิ้ว Pro Eurotech ครับ ตัวนี้สิบสองนิ้วครับ แหลมจรวดครับ มี network ข้างในครับ ตัวนี้กลางแหลมฮอนโหลดช่างอีทครับ ผมเปลี่ยนตะแกรงไม่เพราะว่าตะแกรงเดิมมันเยินครับ ตีแบนผมเองเลยครับป๋าร๊อค แล้วก็ เบสสิบแปดนิ้วครับดอกระห่ำ พันสองร้อยวัตต์นะครับ นี่คือเวที ของโรงเรียนครับ งานวันเด็กครับเมื่อนี้ ฟังนี่กะทั้งในผุนกะมอนิเตอร์สิบห้านิ้วครับโปรยูโรเทค กลางแหลมฮอนโหลดจังอีทครับ สิบแปดนิ้วระห่ำครับตู้ช่างก่อนโคราชนะครับตัวนี้ มอนิเตอร์เช่นกันนะครับ นี่ ไปซอยกระจายเสียงทุกทิศเลยครับมันกะ บ่ดังกะสิว่าจังไหนล่ะครับ เศร้าๆครับ ลุกได้ตีสี่ครับมื้อนี้ อาบน้ำอาบท่าเดินทางมาฮอดโรงเรียนกะหกโมงเช้าครับ เดี๋ยวลองเสียงลองหยังกันไปหากินข้าวกินน้ำกัน นะครับ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเอา เดี๋ยวเปิดปลั๊กกัน นี่เสียบปลั๊กแล้วก็ตัวนี้คือ Stabilization ห้า เค วี เอ ครับ ซอย รักษาแรงดันไฟบ่ให้เกินบ่ให้ตกครับเป็นอัตโนมัติครับออโต้เอาดึงขึ้นเลยครับ ไฟมาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองครับ มันจะนับหาวิถอยหลังแล้วจังปล่อยไฟมานะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่กับแอมครับ ใส่กับมิกเซอร์ ชุดเครื่องปรุงชุดไมค์คอมพิวเตอร์ครับเพื่อให้ อายุการใช้งานของ เครื่องใช้ไฟฟ้าเฮาบ่ว่าจะเป็นคอม บ่ว่าจะเป็นมิกบ่ว่าจะเป็นไมค์ครับให้ใช้งานได้โดน นะครับ เอาเปิดตัวไหนก่อนเบเกอร์ครับ เลย เพื่อที่ให้ mix ให้ cross ให้ ดี เอฟ หนึ่งพัน นี่ standby พร้อมที่จะทำงานครับกด reset ก่อนครับ ดี เอฟ หนึ่งพัน ทุกงานผมจะ reset สองครั้งเพื่อความชัวร์ครับ ให้เขา ประมวลผลใหม่ตลอดนะครับ ผมต่อตรงครับผ่านทุกอย่างเลยครับผ่าน mix ครับมาเข้าที่ ดี เอฟ หนึ่งพัน และจังหวัดที่คอร์ด หลายคนถามว่า มีผลกับเสียงไม่เสียงเพลงบ่ เมื่อเวลาเขาคัด อี คิว อัตโนมัติ มีแต่บ่หลายครับ มีแต่บ่หลายนะครับ กระเทียบจะสังเกตบ่ออกแล้วนะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับผ่าน ชัว เอ ดี สี่ ดี นะครับตัวนี้ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ขอบคุณท่านนุกอนุสิทธิ์นะครับที่แบ่งปันมาให้ผม ทดลองใส่ครับ จากพะเยานะครับร้านไว้ลำโพงนะครับ ท่านอนุนุกอนุสิทธิ์ นะครับที่ ส่งมาให้เครื่องนี้ครับ มาทดสอบใส่งาน ขอบคุณจากใจอีหลีที่แรกผมว่าที่ซื้อกับร้านคิดถึงวิทยาครับ ก็เลยพอดีฮันนุกครับ จัดมาให้ตัวหนึ่งนี่ครับ ผมก็ได้ ใส่มาสองสามงานแล้วก็ถือว่าผ่านครับ โอเค สัญญาณดีนะฮะโทนเสียงก็ถือว่าใส่ได้ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องสัญญาณสำคัญนะครับ นี่คือเรื่องสัญญาณสำคัญที่สุด เปิดแอมครับ เอฟ บี เก้า ดี ครับเบส เมื่อเปิดแอมปุ๊บ ตัว D ไอ stabilization มันจะดังแก๊กแก๊กเพื่อที่จะดึงไฟครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ นะปะได้ยินมาบูในคลิปดังแก๊กแก๊กอยู่ครับ ต่อไปเปิดคอมครับ ฝุ่นหลายเนี่ยจังน้อยครับบ่ได้เช็ดเลย ก็ spare Extreme ไว้นำครับนี่ Extreme Hard Rock เขาจะได้ใส่ ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วครับ มี Wi-Fi ของโรงเรียนนำอาจจะได้ใส่อยู่เดี๋ยวจังว่ากัน อาจจะขอเพิ่นใส่เพื่อจะได้เปิด เพลงเปิดหยังนะครับ เดี๋ยวเชื่อม Wi-Fi ไหมครับ คือเข้าแล้วแต่ว่ามองไม่เห็น เนี่ยมองไม่เห็นอาการนี่หลายท่านก็สิคงจะเจอครับ เขาก็ลอง ปิดออกกันครับยกเลิกการเชื่อมต่อกัน เมื่อยกเลิกการเชื่อมต่อลองเชื่อมต่อใหม่ดู ขึ้นยังบ่ น่าจะมีปัญหาเรื่องของ รหัสผ่านนะครับ ที่ ผมได้แก้ไหม ลองมึงดู ต้องออโต้ปั๊บเลยนะครับว่าได้ เดี๋ยว reset คอมหนึ่งเทียครับ restart นะครับผม reset ตอนนี้คอมก็พร้อมแล้วนะครับ จะทำการ เปิด sound ครับก็คงจะเปิดอันที่บ่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยมาแล้วครับสัญญาณ กับค่อนข้างแห้งครับขันมันแห้งเขาก็ ลดตัวนี้ลงครับ นี่ได้แล้วเขาก็เปิดที่ศูนย์ ดี บี ครับ โอ้มาค่อนข้างแห้งครับเบิ่ง พูดนะ ลงอีกครับ มันมาแห้งเกิน ลดลงอีกกัน เอาวันนี้ล่องเสียงกลางแหลมครับ เปิดที่ สิบสองนาฬิกาครับ
หูเป็นไงล่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
หลอกให้พี่มารอไปอยู่ในนอบ่เห็นมาเลยไปอยู่ในเวยพี่เป็นคน
เอา มอนิเตอร์พ่วงกันเนาะ เอา
โอ้ยเนี่ยนะเป็นยังไงใช้กันแต่นอไปตั้งพอบอกเรา
มอนิเตอร์ฟังพุ่น รายการ อันนี้ละ
ตั้งแต่อยู่วางอิมชายแดนทำไมหูไหลก่อนสัญญาสอนมาสู้กันปีไม่เฮาเจอกันในใดปีนี้เดี๋ยว
เปิดที่เที่ยงตรงครับ
ได้หูว่าเขาบางปีหันที่มามันตึงเรื่องเดียวหูยังหอนสัญญาสอนสู้กันปีไม่เฮาเจอกันในใดปีนี้บ่นะใช้ออกบ้านมาหอดเมียพาบ่เห็นหนูตามท่าอย่างหาจนละทำไม่ละสะบัดกับพี่เอ้ยบ่รู้สุพี่เดียวไว้
เบสครับบัดนี้ แค่นี้พ่อครับ
แดดหอนหอนผมจำเขาหัวมาเอาแค่ออกแค่ปากเข้านะ
เก้าโมงสามสิบ ตู้ไม่ได้ขยับ
เรานัดกัน สาบานพันนางทางดี เบาโยกกัน ผูกพันให้เพื่อดี นัดกันไว้สงกรานต์จะกลับมาอีกทีไหนแน่ก็มาวันนี้น้องลองให้พี่มาเกิดสงกรานต์น้องลองให้พี่มาเกิดสงกรานต์ อาสานเขาพาบิหารช่วยบนบ้านให้เขามา โอ้อีแดงเป็นยังเจ้าจึงบ่มาพี่ต้องในหลังน้ำตาพี่อยากไปหาเธอที่ไหน รอรอรอ รอรอรอน้องรอพี่อยู่
นี่คือเครื่อง
อยู่เหลือบอินพี่ปีนผาแทบขาดใจอยากโดดหน้าผาลงไป
ชุดมินิ
อยากโดดหน้าผาลงไปพบกันชาติใหม่ที่ผาหมออีแดงพบกันชาติใหม่ ที่ผาหมออี บ้านใกล้กันบางวันแล้วก็แกงบักคา กินโชยมาก็ตาเป็นลมลงรวน บ้านของเขามีแต่พากันมวน บ้านเฮาส่วนกันไปแต่โรงพยาบาล หมอดังๆก็ยังรักษาบ่หายเซ็งพ่อตายเมื่อใดก็ฟังแต่ยา ว่าพี่เขา ก็เอาหมอทำพันมา เลี้ยงเหล่ายาโมผีนากมิดสี อันนี้ยังบ่ดีขึ้นอยู่ อ่อนหลงโบเอาไฟมาสู่ให้ถึงของใส่คอนกบอกว่ากะยังบ่เห็นผลจะไม่จนปัญญาหาแต่ยาผัวน้อง อยู่เหลืองตั้งทองย้อนเขาเขามีค่า เหลียวเบิ่งแขนขา
มันตูด เราเอาสายรัดมานำ วันนี้ลองไหมครับ ลบ เอาสักลบสิบ คิดว่าน่าจะดังพ่ออยู่ ไม่ชัวร์ครับ เดี๋ยวลองมึงไม่กัน เช็คเช็ค เช็ค หนึ่งสอง ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ เอ๊ะ ทดสอบ เช็คเช็ค เช็ค ทดสอบ เอาเสียงนิดนึงครับ เช็ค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  นิดนึง ยังเบาอยู่ครับก็ เอาขึ้นไปตาม สักลบหา ก็คงจะ พอเยอะสำหรับเสียงนะครับ ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเช็ค โอ้มีหมูกระทะพร้อมครับมื้อนี้ เช็คเอเอทดสอบ
อ่านแล้วบ่
ทดสอบ
อ่านไว้แล้วบ่
ฮะ
อ่านไว้แล้ว
เออโมเดลเห็นด้วยดิ
ถือว่าพี่ถือว่าพี่
ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค เดี๋ยวเราลองเบิ่งก่อนนะ ขึ้นได้ว่า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทดสอบทดสอบเอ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 ทดสอบเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ ในการครับเดี๋ยวลองเพิ่มเสียงอีกนิดนึง ไม่มันจะหอนบอนะครับ สำหรับงานเช้านี้ครับก็ พร้อม ที่จะ ทำการเรียบร้อยครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากพี่ชายที่มอบให้พวกเราทีมงานอีแก้วโคราชนะฮะ อุตส่าห์เดินทางไกลมาจากกทมเพื่อชมพวกเราอีแก้วโคราชในวันนี้กราบขอบคุณครับ
เราจะไปหากินข้าวกินน้ำกันครับ ส่วนงาน ช่วงพิธีการยังผมคงจะบไดอยู่นะครับ หรือผมจะอยู่ชมพิธีการแล้วจังสิ เดินทางไปทำการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวหาของหาน้ำกินกันก่อนครับ นี่ร้านค้าอยู่หน้าโรงเรียน ดีเลย
ลูกนักเรียนของเรานะครับนะเตรียมนะครับไว้แสดงโชว์นะครับผู้ปกครองในวันนี้นะครับทางโรงเรียนของเรานะครับวันนี้มีอาหารนะครับเลี้ยงนะครับท่านผู้ปกครองที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับนะ นักเรียนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็นำของขวัญนะครับมาลงทะเบียนที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับตอนนี้นะครับนะพร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมหรือยังเนี่ยมานั่งรอแล้วพร้อมหรือยังครับ โอ้ซ้อมมาตั้ง หลายวันนะครับเมื่อวานนี้ซ้อมใหญ่นะครับนะวันนี้ กะว่าจะแสดงเต็มที่นะครับให้ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับมารับชมนะครับเมื่อวานนะครับโรงเรียนของเรานะครับก็ได้ไปแสดงที่อำเภอนะครับทางอำเภอได้จัดงานวันเด็กนะครับแห่งชาติขึ้นนะครับโดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับไปเต้นที่งานอำเภอนะครับงานวันเด็กที่อำเภอเมื่อวานนะครับนะก็ได้ขนมได้รางวัลมานะครับหลักมากมายเลยทีเดียวนะครับหายจากเวทีตรงนี้นะครับนะหลายปีแล้วท่านผู้อำนวยการนะครับท่านเล็งเห็นนะครับว่า เด็กๆนะครับมีความสามารถในการแสดงนะครับก็อยากให้นักเรียนมีเวทีนะครับแสดงออกความสามารถ นะครับ วันเด็กนะครับนะวันเด็กจริงๆตรงกับวันเด็กแล้วนี่ไม่ใช่วันนี้นะครับนักเรียนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดนะครับมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเอาใครตอบได้วันเสาร์แรกของปีตรงกับวันที่เท่าไหร่ อันนี้วันเสาร์ที่สองตรงกับวันที่วันเสาร์แรกตรงกับวันที่ วันที่สี่นะครับนะวันเสาร์แรกของปีหกแปดตรงวันที่สี่วันเสาร์ที่สองของปีหกแปดก็คือวันเด็กคือวันที่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้ให้นักเรียนไปเที่ยวกับผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการต่างๆ
โอ้ไม่เห็นทางเลยครับ อันตรายครับมองในโศกความ เดี๋ยวต้องรอรอจังหน่อยใหม่ไหวอยู่ เพราะว่า ลมแห้งครับนะ ผมไปเห็นถนนครับตรง รอเห็น จางก่อนครับ เผื่อมีรถสวนมาครับ อันตราย
และร้อยบาทต่อ
โอ้เรื่อง
สาวไม่ฮักแก่ยังซื่นยังใส
มา
อายุเท่าไร ก็บ่สำคัญสองแก้มยังแดงหน้าตาตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกั
โอเค สาวแม่ฮักแม่แม่ฮักลูกสาวยังจบงามงามงามใจดีดีไอ้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตส่วนชีวิตนี้มอบแต่สาวแม่แก่ แต่เดี๋ยวนี้นะ มีผัวกับมันคือน้อง ทดสอบโอเค พิเศษแม่ห้างขอเสียงแม่ห้างได้แล้ว ไปดังมาเจอแม่ห้างก็จนเต็มตาหลอกนั้นนางอายุเอาวันไปเกินตองรองแต่ตาตาลำเลแถวมีเสน่ห์เป็นกองอมเดิมเพียงเดินรอบรองเอาไว้นอนก็ได้แก่กันจงความพื้นเดิมก็ปล่อยให้นอนก็ได้แก่กันกันนะยักษ์เห็นใจมองใดก็รู้ว่ากันเปิดไฟผมไล่แหลกไล่ดาวไปดาวมาพวกพันลายทีแม่ห้างหาเสน่ห์นี่บอกสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าเขาบอกสาวๆเรียนมอ โอ้น้องไอคือต่อพ่อจำเต้าไม่ห่างคนงามครับไม่เคยเคยมีแฟนกันตามมาธรรมดานั้นโดนแล้วนางนางเอ้ยเชยแป๋วเชยฟันก็พอวางเป็นกระตาอยากห้ามห้ามจะไว้กับบ่ฟังได้น้องเลยไอ้วังเตยแม่ห่างคนไทย สบายใจก็พูดแต่ไกลได้พูดแต่คุยว่าสุยสุยคำโชว์ว่าโชว์โหเลยน้องเลยยังถึงเป็นแม่ห้างตัวในห่างคือกันพอต้องการมีของมาพอจะมีน้องเลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากเลยอยากลุ้นอยากลองอยากดองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นลานแล้วกระตาถึงมีรักที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหานี่แหละเธอปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่าง
ทุกงานเลี้ยงครับต้องมีวันเลิกล่าครับ เก็บของกันครับเที่ยงตรง เดี๋ยวไปลุยงานต่ออีกตอนแรกครับตอนบ่าย ก็คงจะให้ทีมงานไปก่อนครับบ่ายโมง อี พี ต่อไปครับ พอกันที่ ยางอุ่มนะครับ ตำบลยางอุ่ม อำเภอทากันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คลิปนี้อยู่ที่โรงเรียนดงง่ามนางามตำบลขมุกสูง อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานี เสร็จสิ้นภารกิจก็จะเก็บของครับครับเนี่ย ทยอยเก็บของกันครับ เรียบร้อย พร้อมเดินทางกลับบ้านครับ ครับผม จัดของนิดหน่อยครับ เก็บงานเรียบร้อยครับ เหลือแค่ มัด ล็อกไว้ครับถนนบ่ค่อยดีทางไป ทางลูกลังครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปจากผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับเสียงเริ่มมาแน่แล้วครับแต่ก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี พี หน้าครับไปพ้อกัน เวทีเครื่องเสียง อยู่ที่ตำบลย่างอุ่มครับ เวทีเครื่องเสียงวันเด็ก คือกันแต่เพิ่นจัดใส่วันเสาร์มือของมันเลยนะครับ เสาร์ที่สองของเดือนก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้วันที่สิบ มกราคมครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจังติดตามรับชม อี พี ต่อไป อี พี นี้สวัสดีครับ